มาคลิปนี้มาตอบเลย มีคอมเมนต์ก็บอกอะไรนะข้าวของแพง น้ำมันแพงไฟแพงไอ้นู่นไอ้นี่แพง มันไม่ได้แพงมาจากรัฐบาลนี่หรอกครับผมมันแพงมาตั้งนานแล้วครับผมเนาะ เอาความเป็นธรรมมาพูดสิครับ ไม่ใช่รัฐบาลนี้เข้ามาประเทศปั๊บของแพงทันทีไม่ใช่มันแพงมาตั้งนานแล้วครับ ผมยังไม่เห็นมีของอะไรถูกเลยครับผม มีแต่แพงขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้าที่ไม่มีอะไรคุณค่าก็คือค่าแรงอะครับมันไม่ขึ้นนะครับผมนะเออ ของมันแพงมาตั้งแต่นานแล้วน่ะ อย่าไปโทษรัฐบาลนี้เข้ามาของทงของแพง มันแพงมาตั้งนานแล้วมันแพงแต่ยุคตาตู่แล้วแพงมากี่กี่ปีกี่สมัยแล้วถามจริง แล้วพูดกันไหมอ่ะก็ไม่มีใครพูดเงียบกิ๊บไม่ไม่พูดอ่ะของแพง ยุคตาตู่มันก็ทำให้แพงขนาดไหนแล้วเออ มันแพงมาตลอดครับผม เออ ยิ่งไม่มีใครไปตรวจสอบพวกร้านคงร้านค้าอะไรมันก็ขึ้นของเดี๋ยวตามเพอใจมันนะขึ้นขึ้นขึ้น ของมีแต่ขึ้นครับไม่มีลงหรอกครับผมนะเออ แต่ไอ้ที่ไม่ขึ้นนะคือค่าแรงมันไม่ขึ้นไอ้นี่ผมไม่เถียงเลยผมบอกตรง ผมก็คนทำงานทำมาหากินเหมือนกัน ผมก็อยากให้ค่าแรงขึ้นอยากให้ค่าแรงขึ้นทั่วประเทศไทยอ่ะสี่ร้อยบาทอย่างต่ำนะ ทั่วประเทศไทยเลยแต่ไม่ยังทำไม่ได้ครับผม มันก็ต้องรอต่อไป เรื่องของแพงไม่ต้องกลัวหรอกไม่มีคำว่าถูกลงหรอกครับมีแต่แพงขึ้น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 ทุกวันนะครับผม เออ นะ อย่าไปคิดว่าของแพงมาจากรัฐบาลนี้ของแพงมาถึงไอ้นู่นไอ้นี่แพงไอ้นั่นไอ้นู่นแพงมันไม่ได้เกี่ยวเลยผมมองตรง มันแพงมันแพงมานานแล้ว เออ ยังจะยุคไหนแล้วล่ะมันขึ้นของอะมันขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วมันไม่มีคำว่าลงหรอก เออ เดี๋ยวนี้หาซื้ออะไรมันก็แพงอย่าไปว่าแต่รัฐบาลเลยไม่เกี่ยวกับรัฐบาลบอกตรง เออ